เด็กชายป๋องได้การบ้านมา คุณครูสั่งให้หาความหมายคำว่า จู๋จี๋ ปลาไหลตัวนั้นได้เข้าไปในปากของเจ้เข้าเข้าออกออกอยู่หลายที ผมเดาเอาเองว่าเพื่อนชายของเจ้และเจ้คงกำลังช่วยกันอัดก็อปปี้ปลาไหล <laughs> สวัสดีครับฉายเดี่ยวครับผม วันนี้ผมจะมาอ่านเรื่องฮาฮาแอนทะลึ่งนะครับผม <laughs> ก่อนจะไปรับฟังรับชมกันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฉายเดี่ยวด้วยนะครับ อย่าลืมกด กระดิ่งด้วยนะ เด็กชายป๋องได้การบ้านมา คุณครูสั่งให้หาความหมายคำว่า จู๋จี๋ เด็กชายป๋องจึงไปถามแม่ แม่ไม่ยอมบอก แต่กลับบอกให้เด็กชายป๋องไปหลบอยู่หลังม่านห้องรับแขก เพื่อดูพี่สาวจู๋จี๋กับแฟนเขาเอง ซึ่งเด็กชายป๋องเรียกพี่สาวว่าเจ้ เด็กชายป๋องได้จดการบ้านไปส่งคุณครู ซึ่งมีความหมายว่า ผมแอบอยู่ในม่านห้องรับแขก เห็นเจ้และเพื่อนชายนั่งคุยกันอยู่สักครู่หนึ่ง เพื่อนชายของเจ้ก็เดินไปปิดไฟในห้องรับแขก แต่พอมีแสงอยู่เล็กน้อยให้ผมเห็น เพื่อนเจ้เอามือล้วงเข้าไปในเสื้อของเจ้เหมือนหมอกำลังตรวจหัวใจ แต่เพื่อนชายของเจ้เขาคงไม่เก่งเท่าหมอ เพราะผมเห็นเขาคำมั่วไปหมด พอคำได้สักพัก ทั้งคู่ก็เริ่มมีเสียงหอบเหมือนคนกำลังทำงานหนัก <laughs> แล้วผมก็เหลือบไปเห็นปลาไหลออกมาจากกางเกงของเพื่อนเจ้ ผมตกใจมาก บอกเลยว่าใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ผมเห็นมันโผล่ออกมา ประมาณ 3 นิ้วได้ แต่ผมคิดว่าในบ่อหลังบ้านของผมยังตัวใหญ่กว่านี้ซะอีก ปลาไหลตัวนั้นได้เข้าไปในปากของเจ้เข้าเข้าออกออกอยู่หลายที สักครู่เพื่อนชายของเจ้ก็สวมปลอกให้ปลาไหลตัวนั้น แล้วก็นอนทับกับเจ้ร้องครางเบาๆ ผมเดาเอาเองว่าเพื่อนชายของเจ้และเจ้คงกำลังช่วยกันอัดก็อปปี้ปลาไหล ให้ปลาไหลตัวนั้นตาย <laughs> สักครู่ผมเห็นเจ้าปลาไหลออกมา แต่มันคงหมดแรง เพราะมันนอนราบแน่นิ่งทีเดียว แต่สักครู่มันก็ชูขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แล้วเจ้ของเพื่อนเจ้ก็อัดก็อปปี้มันอีกรอบ สุดท้ายผมทายเอาว่าปลาไหลคงจะตายแล้ว เพราะผมเห็นเพื่อนเจ้ลอกคราบมันออก แล้วไปทิ้งลงในชักโครกในห้องน้ำ <laughs> <laughs> ไอ้ป๋อง ไอ้เด็กเวร <laughs> มึงแอบดูเจ้นี่หว่ามึงเนี่ย <laughs> เด็กระยำตำบอลจริงๆ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฉายเดี่ยวด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย